ครับ สวัสดีไปยังท่านผู้ชมตลอดจนเพื่อนช่างนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ NP Air and Engineering ครับ สาขาที่สองครับ อ่าวันนี้ก็พอมีเวลาก็มา อ่าทำคลิปต่อเนื่องจากเรื่องของคอมเพรสเซอร์นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เรา อ่า ต่อถอดมาใช้เพื่อการในการ ตอบปัญหาของเพื่อนช่างแล้วก็ เอาไว้ทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับเพื่อนช่างด้วยนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่ดูตามก็พอจะเป็นความรู้ได้บ้างนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นตัว Panasonic นะครับตัวธรรมดาเนาะประมาณสัก หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ได้ครับ ถอดมาจาก บ้านลูกค้านะฮะอาการมันคือรั่วรั่วซึมนะครับทีนี้เราก็เลยไม่ได้เช็ครั่วให้นะฮะก็เลยเอาไว้ทำเป็นคลิปเดียว ถ้ามีเวลาจะเช็ครั่วแล้วก็จะทำเป็นตัว เดินระบบให้แล้วก็เอาไว้แนะนำท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ วันนี้ก็จะมาต่อเนื่องจากเรื่องของคอมเพรสเซอร์ครั้งที่แล้วนะครับ คือว่า เราเคย ผ่าคอมเพรสเซอร์ไปแล้วก็บอกไปว่าตัว อะไรล่ะ ตัว cap run คอมนะครับก็ อาจจะมีปัญหาส่งผลเรื่องของทำให้ อ่า ขดลวด ในส่วนของคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันมีปัญหาแล้วก็อาจจะทำให้ ขดลวดเสียหายได้ วันนี้เราก็เลยมา ทำคลิปต่อเนื่องนะครับว่ามันจะจริงหรือเปล่าที่บอกว่าถ้าเกิดสลับเรื่องของขั้วสตาร์ทมาใส่ คอมเพรสเซอร์เอ้ยมาใส่ มาใส่ cap run คอมสลับขั้ว R กับขั้ว S แล้วมันจะมีปัญหาเรื่องของ อ่าคอมเพรสเซอร์ทำให้ขดลวดไหม้ได้ วันนี้เราก็เลยมาทำคลิปนี้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนช่างนะแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยครับเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งของการออกแบบเรื่องของวงจรไฟฟ้านะครับอ่าตัวนี้สายเข้าคอมมันก็จะประกอบไปด้วย ซี เอส อาร์ เนาะอันนี้ก็จะเป็นสองสายที่จะไปเสียบกับ ตัว อ่า cap run เลยนะครับอ่าส่วนใหญ่ อ่าบางรุ่นบางแบรนด์ก็จะเสียบมาประมาณนี้เลยเอาไปใส่เออ เอาสายจากคอมเพรสเซอร์เนี่ยไปเสียบตัว cap run ประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีอยู่หลายแบรนด์เหมือนกันอ่าประมาณนี้ก็ขั้วหนึ่งขั้วใดก็จะเป็นขั้ว ที่ไปยัง R นะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็น S เนาะ สตาร์ทกับ run ไม่อันไหนสตาร์ทอีกอันก็ต้องเป็น run แน่นอนส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนของ อ่า C เนาะ common common ก็คือการนำปลายของขด อ่าขดลวด R กับ S มาต่อกันเป็นปลาย มัดรวมกันนะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็น อ่าจุดเดียวนะครับ อ่าดังนั้นความต้านทานระหว่าง อ่า ซี เอส แล้วก็ ซี อาร์ เนี่ย บวกกันก็จะต้องเป็นค่าของ อ่า R กับ S นะครับขดสตาร์ทกับขด run คือเอา สองค่านี้มาบวกกันก็จะได้ อาร์ เอส แน่นอนนะครับแน่น่าจะเป็นอย่างนั้นอ่าเป็นอย่างนั้นเลยครับ ถ้าอ่าขดลวดยังใช้งานปกติอยู่ ทีนี้มาดูเดี๋ยวเราไล่ไล่ไปให้ดูว่าด้านในเนี่ยเป็นในส่วนของ อาร์ เอส จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราถอดตรงนี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคอมของเอ่อ Panasonic เนาะ เราก็จะระบุไว้นะเอ่อในเพจอย่างนี้ไม่ได้แกะทางนี้ให้ดู ทางนี้ก็ เอ่อเราเคยทำคลิปเรื่องของการเช็ครั่วด้วยนะครับคลิปนี้ใครยังไม่ติดตามเดี๋ยว แปะลิงก์ไว้ที่มุมขวานะครับการเช็ครั่วด้วยตัวอ่าคอมเพรสเซอร์แอร์เองนะฮะถ้าเกิดในกรณีไม่มีปั๊มแบกอ่าอันนี้ก็จะเปิดมาแล้วเนี่ยครับ อ่าตัวนี้จะเป็นคอมที่เป็นแบบ overload อยู่ด้านนอกเนาะก็จะเป็นอย่างนี้เปิดมา ก็จะมาเจอ overload ตรงนี้ก่อนเลย เนี่ยครับ ตัวนี้ก็ไว้จับความร้อนในส่วนของคอมหัวไอเปลือกคอมเพรสเซอร์เนาะในกรณีที่ อ่าน้ำยามันขาดหรือว่ากระแสมันเริ่มเกินอะไรเงี้ยตัวขดลวดมันร้อนมันก็จะส่งผลมายังเปลือก อ่าตัว คอมเพรสเซอร์นะครับทีนี้ค่ามันก็ อาจจะต่างๆกับตัว overload ที่อยู่ภายในเนาะ อาจจะใช้แทนกันไม่ได้เพราะอันนี้มันจับเปลือกนะครับจับเปลือกก็อาจจะต้องเช็คเรื่องของความร้อนน้อยกว่านะครับ เพราะว่าความมันจะส่งจากขดลวดมายังเปลือกเนี่ย อ่าความร้อนมันที่ขดลวดมันก็จะเยอะกว่า มันจะส่งมาถึงเปลือกนะครับอันนี้ก็ต้องจับความร้อนน้อยกว่านิดนึง อ่าอันนี้แน่นอนว่าตัว อนุกรมต่ออนุกรมมาเข้านี่ก็ ตัวเส้นเทาต้องเป็น common นะครับต้องเป็น C เนาะ เส้นเทานี้เลย ส่วนเหลืองนี่ก็น่าจะต่อไปเข้าขั้ว C แน่เลย อ่าเราเคยทำคลิปเรื่องการหาขั้วคอมไปแล้วในกรณีที่เขาไม่บอกขั้วมา เราก็วัดเอาได้เลย อ่าเดี๋ยววัดให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะ อ่าอันนี้เป็น สีฟ้า สีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนาะฟ้าน้ำเงินเหลืองอันนี้ อ่าถอดมาให้ดูให้หมดเลย แล้วก็สีแดง วัดยังไงบ้างนะครับ อ่าเป็นทริคง่ายๆในการจำ ก็ทำมาหลายคลิปแล้วเหมือนกันอย่างนี้เรื่องของการหาขั้วคอมเพรสเซอร์ อ่าวัดอย่างนี้เลย ขั้วที่มีความต้านทานคู่เออไม่ใช่ขั้วนะคู่ที่มีความต้านทานมากที่สุดก็ต้องเป็นตัว สตาร์ทกับตัว run แน่เลย R กับ S นะครับ ถ้าวัดไปอย่างนี้อ่า ตัวนี้คู่นี้ แปดจุดสี่ นะครับ เอาวัดคู่นี้บ้าง แปดจุดสี่ สามจุดหก อ่าจำไว้ด้วยนะครับ แปดจุดสี่ สามจุดหก คู่นี้ สี่จุดเก้า ครับ แปดจุดสี่ สามจุดหก แปดจุดเก้า สามจุดหก สี่จุดเก้า กับ สามจุดหก บวกกันเป็น สี่จุดเก้า สี่จุดเก้า เป็นเท่าไหร่นะ ห้า สามจุดหก แปด แปดจุด แปดจุดห้า บวกกันเป็น แปดจุดห้า นะครับ อ่า คู่นี้บวกกัน อ่า ได้คู่นี้นะครับ อ่า คู่นี้ก็จะต้องเป็น R กับ S ไม่อันไหนเป็น R ไหนก็ต้องเป็น S แน่เลย คู่ที่น้อยที่สุด ก็ต้องเป็น R กับ C common กับกดดันนะครับ ตัวนี้อันนี้วัดได้น้อยที่สุดนะครับ ได้ สามจุดเก้า เออ ไม่ใช่ สามจุด สามจุดห้า เมื่อกี้ สามจุดหก เนาะ สามจุดห้า แล้วนี้ อ่า คู่นี้เป็น R กับ S ตัวนี้น้อยที่สุดคู่นี้ คู่นี้ ตัวนี้ก็ต้องเป็น อาร์ ซี อาร์ เอส อาร์ ซี อ่า อันนี้ก็ต้องเป็น ต้อง ต้อง ต้องเป็น C นะฮะ อ่า ขั้วทางด้านไกลเป็น C นะครับ เพราะว่าคู่นี้ได้น้อยที่สุด แต่คู่นี้ได้มากที่สุดนะครับ อ่า มากที่สุด อ่า หามากที่สุดให้ได้ก่อน แล้วก็มาหาน้อยที่สุดนะครับ อ่า มากที่สุดกับน้อยที่สุดนะครับ ตัวที่ อ่า สามารถเชื่อมโยงมากสุดกับน้อยสุดก็จะต้องเป็นขั้ว ตัว R แน่เลย อ่า R C นะครับ คู่นี้น้อย ตัวหลักก็จะต้องเป็นอะไรนะ ต้องเป็น R นะครับ อันนี้ R อันนี้ C ที่เหลือก็ต้องเป็น S นะครับ อ่า ก็วัดดู S S ก็อยู่ค่ากลางๆนะครับ อ่า ประมาณ สี่จุดเก้า บวกกับ สามจุดหก ก็ได้ประมาณ แปดจุดห้า อ่า อันนี้ว่าได้ แปดจุดสี่ นะครับ ใกล้เคียง แปดจุดห้า ครับ แปดจุดสี่ อ่า แปดจุดห้า แปดจุดสี่ ก็เสียบไปเหมือนเดิม อ่า เมื่อกี้เขาต่อไว้ไงนะ C ก็ต้องเป็นจาก overload ไปเข้านะครับ แล้วก็ตัว R R เป็นสีน้ำเงินเนาะ แล้วก็สตาร์ทเป็นสีสีแดง อ่า อันนี้เขาต่อไว้ถูกอยู่นะ สีแดง อ่า ก็สังเกตง่ายๆ ไอตัวจัมจัมร่วมเนี่ย จัมร่วมเนี่ยก็ต้องต้องเป็น อ่า ที่ไม่ใช่สตาร์ทแน่เลย มาเข้า แต่จัมเดี่ยวนี่จะต้องเป็นขดสตาร์ทนะครับ อ่า จัมเดี่ยวเป็นขดสตาร์ท ไอตัวเนี้ยตัวสีฟ้านี่ก็ต้องเป็น R ไปเข้า R เนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเวลาสตาร์ท อันนี้ ไอตัวตัวนี้เราไม่ได้ เอ่อ ตัวอะไรอะ service valve ฝั่งนี้มันมันขาดอยู่นะครับ ไม่ได้ต่อให้ อ่า พอดี อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูก่อน เดี๋ยววัดลองจับกระแสดูเนาะ หมื่นสองก็อยู่ประมาณสี่ถึงห้าแอมป์นะครับ อ่า เอาแบบไม่ต้องปิดฝาก็ได้ ก็ใช้เสียบปลั๊กโดยตรงนี่แล้วต่อ ต่อเข้า terminal ในนี้เลย ใช้ปลั๊กอันนี้นะฮะ อ้าว เอียงไปแล้ว ดูกระแส อ่า เสียบปลั๊กเลย ดูกระแสว่าจะขึ้นเท่าไหร่ อ่า หนึ่งจุดสองแอมป์นะครับ คือว่าตอนนี้ ตอนนี้ฝั่งไอ้นี่เรา เราบล็อกบล็อกไว้ด้วยเลยครับ มันก็เลยไม่ได้ดูดอากาศมา มาอัดผ่านตรงนี้นะฮะ อ่าก็มี เอ่อคำถามคำถามมาหลายคำถามนะครับ จาก เอ่ออาจจะเป็นกูรูต่างๆ ครับว่าตัว คอมเพรสเซอร์ในกรณีที่บล็อกน้ำยาไว้สามารถที่จะ test ได้หรือเปล่า test ได้ว่าคอมใช้ได้หรือเปล่านะครับ อ่า ประมาณนั้น เอ่อ หรือ หรือว่าประมาณว่า เออเราบล็อกน้ำยาเก็บคอมเพรสเซอร์ อย่างคอมเพรสเซอร์ อ้าว เดี๋ยวปิดก่อน <laughs> อ่า ก็จะเห็นว่ามันเดินไปสักพักเนี่ย มันก็จะร้อนในขณะที่มันไม่ได้ดูด ไม่ได้ดูดท่อทางอัด ไอ้ท่อทางดูดปิดไว้นะครับ ปิด service valve ไว้ ก็จะเห็นว่ามีความร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาบล็อกเก็บน้ำยาไว้แอร์ ถอดเก็บนะครับ เวลา test จะ test เรื่องของว่าคอมเพรสเซอร์มันเดินอยู่หรือเปล่าก็ สามารถ test ได้นะครับ แต่ว่าก็ test แป๊บเดียวนะครับ test ให้รู้ว่าคอมเพรสเซอร์มันสตาร์ทนะครับ อ่าแต่ว่าถ้าไปปล่อยไว้นานนี้ มันร้อนนะครับ ในภายในที่มันมีน้ำยาอยู่เนี่ยประมาณนี้ อ่าความร้อนจากตัวของ ขดลวดหรือว่าการทำงานของขดลวดที่ปล่อยเปิดทิ้งไว้นะครับมันก็จะส่งผลต่อการขยายตัวของน้ำยาได้นะครับอ่าถ้าเกิดท่อมันเริ่มใช้งานเก่าๆแล้ว มันอาจจะทำให้เกิดการ ระเบิดหรือรั่วไหลได้เลยครับสำหรับน้ำยา เพราะความร้อนมันไปขยายตัวส่วนของน้ำยานะครับ ยิ่งเป็นน้ำยารุ่นใหม่ๆด้วย มันก็อาจจะทำให้เกิดระเบิดได้เหมือนกัน อ่าก็เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับแอร์ใหม่ก็ไม่ไม่ควร test นะครับ เพราะแอร์ใหม่มีประกันอยู่แล้ว เรื่องของ คอมล็อกคอมติดอะไรประมาณนี้ ยิ่งคอมที่เป็นอินเวอร์เตอร์ ถ้าเกิดไม่เข้าระบบมันก็ไม่สามารถที่จะ test ได้เลย ถ้าไม่ต่อเข้าระบบ อ่า ประมาณนั้นเลย ไม่สามารถที่จะเอาไฟไป ต่อ เชื่อมต่อได้ อ่า เดี๋ยวเรามาลองสลับ ถ้าสลับตัว R กับ S ดูว่า เอาขด R เป็นขดสตาร์ทดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน อันนี้เหมือนว่าเป็นเป็นความเสี่ยงเลยครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอา S เป็น จุดร่วมนะครับ เดี๋ยวเรา test ให้ดูแป๊บเดียวนะครับ เอาเพื่อ save คอมด้วย อ่า เมื่อกี้กระแสประมาณหนึ่งหนึ่งกว่าเนาะ หนึ่งกว่าเดี๋ยวเราลองมั่งอันนี้ ตัวไหนนะ ตัว สลับสลับขั้วเนาะ ก็จะใช้แป๊บหนึ่ง หมุนได้เหมือนกันเนาะ อ่า ถ้าหมุนได้เหมือนกันมันก็จะเหมือนว่า เอ่อมันก็จะเป็นเรื่องของอะไรอ่ะ ทำให้ เอ่อช่างอาจจะชะล่าใจว่า ว่าเวลาถ้า เอ่อต่อสลับสายสลับอะไรแล้วเออต่ออย่างนี้ อาจจะไม่ได้เช็คละเอียดนะครับ ต่อไปต่อมาอ้าวแล้วก็ลองเทสปรากฏว่าตัว คอมมันสามารถหมุนได้ ก็จะใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่าขด ในส่วนของ อ่าขดสตาร์ทเนี่ยมันจะมีความต้านทานค่อนข้างจะสูงนะครับ เนื่องจากว่า ตัว เส้น ขดลวดเนี่ยมันค่อนข้างจะเล็กกว่าตัวขด R นะครับขดสตาร์ทจะเล็กกว่า ค่าความต้านทานก็จะมากกว่า นี่ถ้าเกิดเราใส่ผิดขั้วเงี้ยเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตัวโวลต์ที่มันอัดลงไปในส่วนของขด ที่เป็นขด อ่า ขดสตาร์ทเนี่ย เพราะว่าเวลามันอนุกรมเวลามันสตาร์ทแล้วตัว ตัวขด อ่าขดขดสตาร์ทก็จะเริ่มกินกระแสมากขึ้นนะครับ ที่มันต่อพ่วงกับในส่วนของ อ่าไอตัวเอ่อตัว R นะครับขด R มันต่อร่วมกับไอตัวของอะไรอะ cap run เนี่ย cap run เอ่อแรงดันมันค่อนข้างจะสูงนะครับก็อาจจะทำให้ขดเนี่ยเริ่ม อายุการใช้งานเริ่มเสื่อมลงครับ เพราะว่าแรงดันจาก cap เนี่ยมันอย่างน้อยก็สี่ร้อยกว่าโวลต์นะครับ อัดเข้าไปในส่วนของขด R นะครับ จริงอยู่มันอาจจะทำให้เรื่องของอะไรอะ กระแสอาจจะลดลงได้นะครับ แต่ว่าระยะยาวเนี่ยขดลวดอาจจะไม่นะครับ ส่วนตัว อ่าขดสตาร์ทเนี่ยมันกลับกลายเป็นอ่าขด run แทนนะครับ อ่า ก็จะทำให้ในส่วนของ เอ่อพละกำลังบางบางช่วงบางจุดอาจจะสตาร์ทไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า มันสลับขั้วกันประมาณนี้ ทีนี้เราไม่ได้ต่อโหลดมันเราเดินตัวเปล่าเลย ก็จะเห็นว่า ในส่วนของกระแสเนี่ยมันต่างกันเลย กระแสตอนนี้สลับขั้ว S กับ R อยู่ อ่า ก็จะประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง แอมป์ สำหรับการ เปลี่ยนขั้ว S กับ R S กับ R เนาะ อ่า เดี๋ยวดูแบบถูกต้องมั่ง แบบต่อถูกต้องนะครับ อ่า แบบต่อถูกต้อง หนึ่งจุดหนึ่ง เหมือนกันเนาะ เมื่อกี้ขึ้นสตาร์ทที หนึ่งจุดสาม เลยครับ เนี่ยครับ มันไม่ต่างกันเลย ตอนนี้ไม่ต่างกันเลย เวลาเดิน ทีนี้มันก็สามารถที่จะ ทำให้เกิดการผิดพลาดได้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะสลับขดสตาร์ทเป็นขด run อะไรเงี้ย อ่า บางทีก็ ใช้ไปได้สักพักนึง อ้าว มีปัญหา ก็เป็น เอ่อ ความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนช่างนะครับ อ่า เดี๋ยวปิดก่อน เดินนานไม่ได้ ส่วนเรื่องของอันนี้นะครับ อันนี้เราสามารถที่จะสลับได้นะครับ อ่า เพราะว่าเราต่อ mark เรื่องของอันนี้ไว้นะครับ จะเอ่อไม่ทำให้ตัว อ่า มอเตอร์หรือคอมเพรสเซอร์หมุนกลับทางได้นะครับ อืม อ่า ถ้าให้หมุนกลับทางมันต้องต่ออีกแบบหนึ่งแต่ว่าอันนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องของกระแส ไฟเรื่องของ กระแสที่ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ ก็เอาอะไรล่ะ เอ่อ เอา C เหรอ C ไปเข้าแคป อ่า น่าจะประมาณนั้นนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้ลองให้ดูเนาะ อ่า พอดีวิดีโอจะเอาไปลงในเพจด้วยเนาะ ใครที่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับแอร์ แล้วก็เครื่องทำความเย็นเดี่ยวๆ ก็ไปติดตามได้ในเพจนะครับ ฝากเพจไปด้วย กด อ่า กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ในเพจ NP Air and Engineering นะครับ สำหรับเพื่อนช่าง อ่า คลิปนี้ก็พอเป็นแนวทางนะครับ ก็ อ่า สองเรื่องก็คือการ test test คอมในขณะที่บล็อกน้ำยากับเรื่องของการสลับขั้ว run คอมเพรสเซอร์นะครับ อ่า ประมาณนี้เลย วันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ อ่า พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ วันนี้สวัสดีครับ ก็จะรวมอยู่ในช่อง NP GROUP หนึ่ง ใน ยูทูบ ดอท คอม นะครับ ในส่วนของเพจก็จะแยกออกไปเป็น NP Air and Engineering นะครับ NP Design and Electric นะครับ แล้วก็ NP City Solar and Car Facebook Page นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปช้อปปิ้งออนไลน์ในส่วนของร้านค้าเราครับ NP Shop ใน ลาซาด้า ดอท คอม นะครับ แล้วก็ NP Air Spare Part ใน Shopee ดอท คอม นะครับ สุดท้ายนี้ก็ลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปของทางทีมงานนะครับ วันนี้สวัสดีครับ